งาน World Expo ที่ปัจจุบันคนเรียกกันสั้นๆว่า Expo เนี่ย จัดขึ้นครั้งแรกที่ไหนกอไก่ ลอนดอน ขอไข่ ปารีส
โอ้โหกอไก่ลอนดอนค่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ย
เคยจัดตอนปี
เฮ้ย
หนึ่งแปดห้าหนึ่ง
โอ้ยข้อแรกถือว่ามาดีกำลังใจกำลังมาละใจชื้นละ
งาน Expo อยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การใด
ฮะ
กอไก่ เอ็ม ไอ ซิกซ์ ขอไข่ บี ไอ อี
อันแรกอะไรนะ
เอ็ม ไอ ซิกซ์
โห
Bond. James Bond.
น่าจะใช่นะเจมส์บอนด์น่าจะเป็นคนดูอยู่แหมขอไข่สิคะ ขอไข่ค่ะ
บี ไอ อี
บี ไอ อี ค่ะ
องค์การระหว่างประเทศว่าด้วยงานมหกรรมโลก
เอานี้เอาจริงๆอะไม่รู้นะข้อเนี้ยแต่คือขอบคุณที่เอา เอ็ม ไอ ซี มาให้
ข้อ สาม Expo สองพันยี่สิบห้า จัดทั้งหมดกี่เดือนกอไก่ ห้า เดือนขอไข่ หก เดือน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเดือนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ยอด
ญี่ปุ่นจัดงาน Expo มาแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนับของปีนี้ด้วย
อ่ะ
ข้อกอไก่
อืม
สาม ครั้ง ข้อขอไข่ สี่ ครั้ง
เอาตรงๆนะบอกมีช้อยให้อ่ะไม่ช่วยอะไร <laughs> สามหรือสี่ครั้งสี่อะถ้ารวมครั้งเนี้ย
แอ
เอ้าสามเหรอ
ใช่ จัดมาแล้วทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเอง มีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สองพันห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า
อุ้ยอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริงแป๊บนึงนะนี่เพิ่งเพิ่งครึ่งทางเองเหรอ
ครึ่งครึ่งทางมาครึ่งทางแล้ว
เพิ่งครึ่งทางเองเหรอโอเคโอเคไปไปไป
Expo สองพันยี่สิบห้า ที่โอซาก้าจะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่กอไก่ สิบสาม เมษายน ขอไข่ สิบสาม พฤษภาคม
สิบสามเมษายนค่ะ
ตอบได้เพราะว่าเมื่อกี้
นั่งนับจำเดือนได้แต่วันที่ exactly เนี่ยจำไม่ได้แต่โอเคสิบสามเมษายนค่ะ
ชื่อเกาะที่จัดงาน Expo ในปีนี้มีชื่อว่าอะไรระหว่างยูมะชิเมะกับยูเมะชิมะ
เฮ้ย ฮะอันนี้คือเหมือนเอามาแกล้งอะแต่ถามว่าแกล้งได้ไหมเกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบเคลิ้มแล้วยูเมะชิมะค่ะ
ถูกต้อง
เย้ฮะ
หลอกไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมอะ
หน่วยงานไหนของไทยที่ได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่รับผิดชอบการเข้าร่วมงาน Expo สองพันยี่สิบห้า
ห
เป็นหืลัก
ม เอาเป็นหลัก
ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงวัฒนธรรม
คือถ้าเอาดูเป็นหลักปีนี้เอาคือกระทรวงสาธารณสุขค่ะเพราะว่าธีมงานอะไรเงี้ยเกี่ยวกับสุขภาพ
เรียกว่าทำการบ้านมา
เฮ้ย ผิดหนึ่งข้อถือว่าใช้ได้ก็คือชมตัวเองนะยอตัวเองว่าใช้ได้ในเดือนเมษายนนี้ออมแล้วก็ BT beartai เนี่ยจะไปบุกงาน Expo สองพันยี่สิบห้า ที่จัดที่โอซาก้านี้นะคะโดยที่ BT beartai นะคะเป็นสื่อ Official ที่จะได้รับการเผยแพร่คอนเทนต์ของ Thailand Pavilion นะคะเป็นอาคารนิทรรศการของไทยที่จะอยู่ในงาน Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ยังไงก็อย่าลืมติดตาม BT beartai ไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ